สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้ก็ยังเจอกับคุณครูอยู่นะคะ กับวิชาภาษาไทยนะคะ การจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ตอนนี้เราเรียนกันในบทที่ห้าแล้วนะคะ ในหนังสือทักษะภาษานะคะ ใครจะจบเทอมหนึ่งแล้ว ภาคเรียนที่หนึ่งแล้ว นักเรียนกดขันตัวเอง อ่านเยอะ เขียนเยอะนะคะ แล้วก็จะเก่งที่สุดเลยค่ะ มาละค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันบทที่ห้านะคะ อ่านว่าอะไรคะ ไม่อยากจะอ่านให้นักเรียนฟังเลย อยากให้นักเรียนฝึกอ่านเองนะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรลูก สะกดพร้อมๆกันได้ไหมคะ บทที่ห้า ปอ ไอ ปอไอ ไป ต่อไปนี่สระโอนะคะ มีตัวสะกด รอโองอโรง รอเอียนอเรียน อ่านว่าไปโรงเรียน บทนี้ดูสิคะว่าใครไปโรงเรียน มีใครจะไปส่งด้วย ภูผาไปโรงเรียนแน่ๆเลยใช่ไหมคะลูก ภูผาได้ไปโรงเรียนแล้ว แต่เมื่อไหร่นักเรียนจะได้ไปโรงเรียนบ้างนะ เรารอวันนั้นอยู่ใช่ไหมคะ วันที่เราจะได้เรียนในห้องเรียน และก็ร่วมสนุกกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ เอาละค่ะ บทนี้ถ้าเราพร้อมแล้วสำหรับการเรียนเราไปกันเลยค่ะ ก่อนจะเรียนนะคะ เราต้องมารู้จักกับรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เพราะว่านักเรียนต้องอ่านรู้จักคำในเรื่องนี้อ่านหมดทุกคำนะคะ อ่านหมดทุกคำ อ่านให้ออกทุกคำ จากนั้นนักเรียนจะได้อ่านเนื้อเรื่องได้ถูกต้องนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เอ๊ะ เขากำลังทำอะไรกันคะ และกำลังไปไหน คำนี้นักเรียนคิดว่าคำศัพท์ว่าอะไรคะ มาแล้วค่ะ คำนี้นี่คือสระเอานะคะ นักเรียน สระเอาสะกดพร้อมๆกันค่ะ ขอ เอา เขา ไม้โท เข้า นะคะ เข้า คำต่อมาค่ะ ภูผาถืออะไรมาจ๊ะ ภูผาทำอะไร อ๋อ ภูผากำลัง หอ อิ วอ หิว ไม้โท หิ้วนะคะ นักเรียน คุณครูบังนักเรียนหรือไม่ชัดคุณครูเขียนให้นะคะ หอ อิ วอ หิว ไม้โท หิ้ว นะคะ เดี๋ยวคุณครูลองแป๊บหนึ่ง หอ อิ วอ หิว นะคะ ไม้โท หิ้ว อ่า เดี๋ยวคุณครูเขียนใหม่ให้ดูก็ได้ค่ะ คำว่าหิ้วนะคะ หอ เดี๋ยวครูเขียนไม่ได้ หอ นะคะ หอ สระอิค่ะ สระอิ หอ อิ วอ หิว ไม้โท หิ้วนะคะ นี่คือหิ้วนะคะ หิ้วก็คือการที่เราถือ แล้วก็ของมันแกว่งไปแกว่งมาเป็นการหิ้วนะคะ ถือของไปมานะคะ ต่อมาค่ะ อ่าเด็กๆกำลังทำอะไรคะ เด็กกำลัง สะกดพร้อมๆกันค่ะ นี่คือสระเอียนะคะ สะกดพร้อมๆกันค่ะ รอ เอีย นอ เรียน นั่นเองนะคะนักเรียน รอเอียนอ เรียนนะคะ รอเอียนอเรียน คำต่อมาค่ะ อ่าคำนี้ค่ะ นี่คือภาพของอะไรคะ คุณครูบังเด็กๆอีกแล้ว เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ ปออีนอปินไม้เอกปิน ตอโอโต ปิ่นโตค่ะ ดูนะคะ ปออีนอปิน ปอปลา ปอ อี นอ ปินไม้เอก ปิ่นนะคะ ตอ โอ โต นะคะ อ่านว่าปิ่นโตนะคะ ปิ่นโตก็คือสิ่ง ภาชนะที่ใส่อาหารสำหรับไปวัดหรือไปทำบุญนะคะ ปิ่นโตปออีนอปิ่นไม้เอกปิ่นโตโอโตปิ่นโตนะคะ มาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ อ่าคำแรกสะกดพร้อมๆกันค่ะนักเรียนกรอ อะกระสระอะนะคะ ต่อมาสระเอาค่ะปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋าอ่านว่ากระเป๋า นะคะ กรออักกระปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋าอ่านว่ากระเป๋าค่ะ คำต่อมาค่ะนี่เด็กๆอยากไปมากเด็กๆอยากไปมากๆเลยคุณครูรู้ค่ะคำนี้ค่ะสะกดพร้อมๆกันสระโอมีตัวงองูเป็นตัวสะกดนะคะอ่านพร้อมๆกันค่ะ รอโอ งอโรงต่อมาสระเอียค่ะรอเอียนอ เรียนอ่านว่าโรงเรียนนะคะโรงเรียนเป็นสถานที่สำหรับการเรียนรู้นะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังอยู่ที่บ้านแต่เราก็เรียนรู้ได้นะคะ ต่อมาค่ะคำต่อมาคำว่าอะไรเอ่ยโอ้ยนี่ไงคะ คำนี้ สะกดดูสิคะนักเรียนหอ นออาหนาไม้โทหน้า อีกครั้งนะคะหอนออาหนาไม้โทหน้าค่ะ ต่อมาค่ะ คำนี้เป็นภาพของอะไรคะ อ่ะใช่แล้วค่ะหอนอสระอะไรคะมีตัวสะกดแล้ววิ่งกระโดดขึ้นไปข้างบนหอนออะงอหนังสออือสืออ่านว่าหนังสือนะคะหนังสือหอนออะงอหนังสออือสืออ่านว่าหนังสือค่ะ ต่อมาค่ะโอ้ยใบฝาภูผาทำอะไร ภูผา อ่าคำนี้นะคะ บโอกโบกมอือมืออ่านว่าโบกมืออีกครั้งนะคะบโอกโบกมอือมืออ่านว่าโบกมือค่ะ กำลังโบกมือหรือโบกมือโบกโบกมือให้กับภูผาด้วยค่ะ อ่าดูคำต่อมาค่ะ นี่ค่ะนักเรียนเรามาดูกันนะคะคำนี้ มีอมีมีสระก็คือสระอนะคะเพราะว่ามีออ่างเป็นตัวสะกดนะคะอย่าลืมนะคะออ่างออกเสียงออ่านว่า ตอ ตอไม้เอกต่อ สะกดตามคุณครูนะคะตอ ตอไม้เอกต่อ เก่งมากค่ะ ต่อมายังเป็นสระออยู่นะคะแต่มีตัวสะกดก็คือ ยอยักษ์นั่นเองค่ะ คำนี้สะกดว่านอ ยอนอยไม้โทน้อยอีกครั้งนะคะ นอย นอยไม้โทน้อย อ่ะต่อไปค่ะ เรามาดู อ่า เรามาดูนะคะนี่คือสระโอนะคะ ซอโองอสง ไม้เอกส่ง พูดตามคุณครูนะคะสะกดตามซอโองอสงไม้เอกส่ง ต่อมานี่คือสระเอียนะคะสอเอียงอเสียง สอเอียงอเสียงอ่านว่าส่งเสียงนะคะส่งเสียงที่ส่งเสียงดังดออักงอดังนะคะ ต่อมาค่ะ นี่คือสระเออมีตัวสะกดอเออกอเออไม้ตรีเอิกอเออกอเอิกไม้ตรีเอิกอเออกอเอิกไม้ตรีเอิกอ่านว่าเอิกเอิก ในบทนี้นักเรียนจะรู้ว่าเอิกเอิกเป็นเสียงของอะไรนะคะเอิกเอิก นะคะ และนี่คือรู้จักคำนำเรื่องในบทที่ห้าไปโรงเรียนนะคะ นักเรียนฝึกอ่านทุกคำนะคะฝึกอ่านฝึกอ่านบ่อยๆ นะคะก็จะอ่านได้แม้ถึงแม้ว่าบางสระเนี่ยนักเรียนยังอาจจะยังไม่ชินไม่คุ้นหูกับการกับการสะกดนะคะแต่คุณครูเชื่อว่าถ้านักเรียนอ่านบ่อยๆหนังสือหนึ่งเล่มนักเรียนจะอ่านได้หมดเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าการบ้านที่คุณครูจะให้วันนี้คืออะไรนักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีขึ้นนะคะจากนั้นเปิดบทที่ห้าค่ะ ในภาคเรียนที่หนึ่งเราจะเรียนกันถึงบทที่หกนะคะ หลังจากจบบทที่หกแล้วคุณครูจะทบทวนให้ทั้งสระคำศัพท์ต่างๆนะคะ แล้วก็เราก็จะ มาทบทวนกันนะคะ หลังจากที่เรียนเสร็จนะคะ บทที่ห้าที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะ ก็คือไปโรงเรียนนี้นะคะ นักเรียนเปิดหน้านี้แล้ว ฝึกอ่านเป็นคำๆนะคะ อ่านดูค่ะ ขอสระเอาขอเอา เขาไม่โทรเข้า กดตามคุณครูเลยค่ะ หออีวอหิวไม่โทหิ้ว กดตามนะคะ ค่ะต่อมาค่ะรอเอียนอเรียน ค่ะสะกดตามคุณครูคุณครูพูดลูกพูดตามเลยนะคะเก่งมากค่ะต่อมาค่ะปออีนอปินไม้เอกปิน ตอโอโต ปิ่นโต เก่งมากค่ะ กรออะกระ ปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋า อ่านว่ากระเป๋า ต่อมาค่ะเก่งมากลูกรอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน เก่งค่ะเสียงดังฟังชัดมากเลยอ่านดังๆนะคะอ่านตามคุณครูดังๆต่อมาค่ะหอนออาหนาไม่โทหน้า หอนออาหนาไม่โทหน้าค่ะ เก่งมากค่ะต่อมาค่ะหอนออะงอหนัง สออือสือ อ่านว่าหนังสือ คำต่อมาค่ะบอโอกอโบก มออือมือ อ่านว่าโบกมือ ต่อมานะคะ ตออตอไม้เอกตอ ค่ะอ่านตามคุณครูเลยค่ะต่อมาค่ะนออยน้อยไม่โทน้อย ค่ะ มาค่ะสออกงอสงไม้เอกทรง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง อเอกอเอิกไม้ตรีเอิก เอิกเอิก ค่ะนักเรียนฝึกอ่านไปแล้วทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำการบ้านโดยการคัดคำรู้จักคำนำเรื่องลงในสมุดภาษาไทยนะคะก่อนจะเขียนลงไปเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะเขียนเสร็จขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนชื่อเหมือนที่เคยเรียนในโรงเรียนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนในบทที่ห้าไปโรงเรียนเพียงเท่านี้และพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ